สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้เพลงแรกที่ผมจะออกมาร้องเพลงคือเพลงลึกสุดใจ ผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะร้องได้ แต่ก่อนที่จะร้องแบบเต็มเพลงเนี่ยผมขอ sound check รอบๆสักหน่อยได้ไหมฮะ ว่าพวกเรายังมีแรงกันอยู่ไหม ร้องลึกสุดใจกันได้ไหม เริ่มจากทางด้านนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะร้องกันสักท่อนหนึ่งนะ ไหวไหมพี่พี่ อ่ะขอ sound check หน่อย ร้องไปด้วยกันนะครับ เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยัง ยอดเยี่ยม ร้องได้ ทางนี้ก็ดังเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอไปเช็คทางนู้นหน่อยว่าไหวป่ะ ตรงกลางว่าไงได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ด้านนี้อย่าให้แพ้ฝั่งนู้นนะ พร้อมไหมฮะ เรื่องสุดใจนะ เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยัง ยอดเยี่ยม พร้อมแล้วแปลว่าพวกเราพร้อมแล้วมาเต็มเพลงเลย